ตะลอนลำลูกกา Ep สาม ผมพามาชิมร้านสเต็กเนื้อที่คิดว่าอร่อย top ๆในย่านลำลูกกาเลยครับ ร้านชื่อ Beef Bay Pasta and Steak นะครับ เป็นร้านขนาดเล็กมีที่นั่งประมาณ สิบ ที่นั่งหลักก็จะเป็นพวกสเต็กกับสปาเกตตี้นะฮะ
เมนู
แต่ถ้าใครชอบเผ็ดร้อนหน่อยเนี่ยกระเพราก็มีนะครับผม
ผมเคยมาร้านนี้หลายครั้งแล้วเลยพามาชิมวันนี้ วันนี้ผมสั่งเป็น striploin ก็คือสันนอกนะครับเป็นเนื้อ Australian ดูเลยฮะย่างมา medium rare ดีมาก คัดสวย ผมชิมเลยนะ อื้อหือ นุ่มอ่ะ
อีกเมนูแนะนำก็คือสปาเกตตี้กระเพราเนื้อสเต็กซอสกระเพรารสชาติที่คุ้นเคยนะฮะ top มาด้วยสเต็กเนื้อพิคันย่า Australian Angus รสชาติเนี่ยอร่อยมาก ๆ เลยครับ
แจมโอ
ร้านนี้ชื่อ Beef Bay นะ อยู่ระหว่างลำลูกกาคลองสามและคลองสี่ ก็ใกล้ๆร้าน A เก้าสิบเก้าการาจนะฮะ มีที่จอดรถสะดวกสบาย
แผนที่ร้านค้นใน Google Map ได้เลยนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ
ไปต่อไม่รอแล้วนะ